ชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ก้อยนิกกี้ค่ะ หลังเพื่อนสาวของก้อยออกมาโพสต์ข้อความฟาดถึงผู้หญิงคนหนึ่งลั่นไม่มีใครเลิกกันเพราะว่ากลับบ้านไม่ตรงเวลาค่ะ
เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าเดือดไม่จบเลยจริงๆค่ะสำหรับกรณีความสัมพันธ์ของคู่รักยูทูบเบอร์คนดังนิกกี้ ณฉัตรและก้อยอรัชพรซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะมีชาวเน็ตขุดคลิปต่างๆโดยเฉพาะคอนเทนต์ในช่องของนิกกี้ ณฉัตรค่ะออกมาวิเคราะห์ว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้หรือไม่จนทำให้ความรักของทั้งคู่เกิดความสั่นคลอนแล้วก็มีปัญหากันขึ้นมาค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าก็มีสาวคนนึงถูกโยงเข้าไปในประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันนั่นก็คือสาวนุ่นสุธิภานั่นเองค่ะยูทูบเบอร์คนดังหรือว่าน้องสาวคนสนิทของหนุ่มนิกกี้ค่ะที่ถูกโยงเข้าไปในเรื่องนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่ได้มีการถ่ายรายการด้วยกันค่ะก็คือสาวนุ่นกับนิกกี้ได้มีการพูดคุยกันแล้วคือมีชาวเน็ตหลายคนเนี่ยเข้าไปตำหนิว่าพฤติกรรมของนิกกี้กับนุ่นเนี่ยดูไม่ค่อยเหมาะสมและดูไม่ค่อยให้เกียรติสาวก้อยสักเท่าไหร่เลยจนทำให้ทัวร์ลงสาวนุ่นอย่างหนักค่ะถึงขั้นที่เจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงในเรื่องความสัมพันธ์ของเจ้าตัวกับหนุ่มนิกกี้ผ่านทางสตอรี่ ไอ จี นั่นเองค่ะซึ่งนุ่นเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้ว่ามีแต่ความรักแบบพี่น้องที่ผลักดันกันในการทำงานเท่านั้น support กันเสมอถามไถ่งานเผื่อพี่ๆให้ตลอดมีแต่ความหวังดีส่วนเรื่องความรักแบบอื่นเป็นไปไม่ได้เลยแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานอย่างชัดเจนค่ะเรื่องประเด็นของพี่ๆที่เกิดขึ้นนุ่นก็ได้รับรู้มาว่าเป็นประเด็นเรื่องของการกลับบ้านไม่ตรงเวลาตามที่ตกลงนัดกันไว้ทำให้มีปัญหาการขอบคุณที่เปิดใจรับฟังค่ะก็เรียกได้ว่าหลังจากที่สาวนุ่นออกมาโพสต์ชี้แจงแบบนั้นค่ะก็ยังมีชาวเน็ตหลายคนเลยที่เป็นแฟนคลับทั้งก้อยนิกกี้หรือว่าชาวเน็ตที่ติดตามข่าวสารเนี่ยก็เข้าไปถล่มดราม่าใส่สาวนุ่นเหมือนเดิมว่าอยากให้มองถึงความเหมาะสมมากกว่าในการทำคอนเทนต์อยากให้หลายๆคนเนี่ยให้เกียรติแฟนของตัวเองหรือว่าให้เกียรติคนอื่นๆบ้างนั่นเองค่ะทั้งนี้ค่ะก่อนเรื่องราวจะไปกันใหญ่โตล่าสุดโกบอยค่ะคนสนิทสนมของนิกกี้ ณฉัตรก็ออกมาโพสต์ภาพถ่ายคู่นิกกี้กับก้อยค่ะแล้วก็พร้อมแคปชั่นบอกว่าไปกันใหญ่แล้วหยุดมโนและคิดกันไปเองครับ สิบโมงพรุ่งนี้ฟังจากปากน้องทั้งสองทางช่อง YouTube ของนิกกี้ ณฉัตรนั่นเองค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่โกบอยโพสต์แบบนั้นก็มีหลายคนเนี่ยตั้งตารอคอยวันนี้เวลา สิบโมงแต่ว่า สิบโมงแล้วก็ยังไม่มาจนเลื่อนไป สิบเอ็ดโมงนั่นเองค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆของสาวก้อยค่ะที่ออกมา support ในการโพสต์ข้อความต่างๆทำให้หลายคนเนี่ยจับตามองกันยกใหญ่ถึงความสัมพันธ์ของนิกกี้กับก้อยนั่นเองซึ่งเริ่มจากสาววีค่ะมีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าความยุติธรรมมาเสิร์ฟแล้วคุณสมควรได้รับมันส่วนสาวดีมค่ะก็มีการโพสต์สตอรี่ค่ะว่าเพื่อนๆไม่ต้องการให้ใครมาพูดเหตุผลในการเลิกกันแทนเจ้าตัวค่ะรอดูในคลิปพรุ่งนี้ทีเดียวนะคะส่วนนัตตี้ค่ะก็มีการ repost สตอรี่ของวีพร้อมกับข้อความว่านะคะและแชร์โพสต์ของโกบอยค่ะพร้อมกับข้อความบอกว่าไม่มีใครเลิกกันเพราะกลับบ้านไม่ตรงเวลานะคะและน้ำหอมค่ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่ารำคาญผู้หญิงคนนึงมากเลยอะแต่ก้อยไม่ให้พูดชื่อค่ะ
ยังไงเรื่องนี้คงต้องรอฟังจากปากของนิกกี้กับก้อยเองดีกว่าค่ะว่าสรุปแล้วความรักของทั้งคู่ยังดีอยู่ หรือว่าแค่ง้องอนกันตามปกติของคู่รักนั่นเองค่ะอ่ะเอาเป็นว่าไงถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ